สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวแม่พันธุ์แม่นี้นะคะ ลักษณะสวยงามนะคะ ใช้ได้
แต่ที่รถน่ะบ่ไปขึ้นรถ
เขาโค้งงอไปตามลำตัวนะคะ แม่พันธุ์ตัวนี้เลือดสูงนะคะ ตอนนี้นางก็ท้องแก่นะคะ
ทางนี่แม่ที่กล้องไง
สถานะท้องแก่
อันนี้มันเป็นอย่างจังซี่นะฮะจังซี่อีหยัง
เห็นไหมคะ สวยงาม อกกว้างนะคะ อันนี้แพะเราไม่ได้ให้หัวอาหารนะคะ ถ้าหัวอาหารจะใหญ่มากเลยนะคะ สมบูรณ์ อันนี้ก็จะมี มันหมักบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่นางจะชอบมันตากแห้งนะคะ แต่ทางเราไม่ได้ทำมันตากแห้ง จะทำเป็นมันหมัก นี้นมลงสถานะก็ประมาณสี่เดือนได้นะคะ ลักษณะดีนะคะ แข้งขาใหญ่บึกบึน แพะพันธุ์บอ เตี้ยร่ำนะจ๊ะเตี้ยร่ำเตี้ยร่ำ ท้องนมลงแล้ว สามถึงสี่เดือนประมาณนี้นะคะ คาดว่าอีกสักเดือนหนึ่งก็คงจะท้อง เขาโค้งไปตามลำตัวนะคะ แต่เขาไม่กลมนะคะ ถ้าจริงๆพันธุ์บอเลือดสูงจริงๆมันจะเขากลมๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลูกผสมของเรา ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ พัฒนาสายพันธุ์กันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ดั้งจมูกก็จะมี โด่งนะคะ จะมีสีขาว ผ่าตรงกลางนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูความงามของแพะที่ชีลองฟาร์มนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง ชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ